ดูหน้าตัวเองในกระจกเงา อกหักช้ำรักอย่างเราหน้าดูเศร้าไม่มีราศี สุดช้ำโดนสาวใจดำย่ำยีหม่นมองห้องใจทั้งสี่จนถึงวันนี้สังกตาย ด้วยรักหักเหจนเซขมำเป็นชายติดลมความช้ำทุกเช้าค่ำเจ็บใจไม่หาย ปวดร้าวทุกทนกระวนกระวายยิ่งดิ้นยิ่งจมลมภัยติดลมช้ำใน ตลอดมา ติดลม ความช้ำอยู่อย่างนี้ จากวันเดือนปี ดวงฤดีอ่อนล้า ติดลมความช้ำนานมา เป็นนักรา ที่หมดกำลังใจ ปลอบใจตัวเองในกระจกเงา ต้องมีวันเป็นของเราหน้าดูเผาสดชื่นแจ่มใส ได้ยิ้ม เบิกบานอย่างผู้มีชัย หลุดลมความช้ำหรือไทยมีสาวปลอบใจ ให้สักที ติดลม ความช้ำอยู่อย่างนี้ จากวันเดือนปี ดวงฤดีอ่อนล้า ติดลมความช้ำนานมา เป็นนักรา ที่หมดกำลังใจ ปลอบใจตัวเองในกระจกเงา ต้องมีวันเป็นของเราหน้าดูเผาสดชื่นแจ่มใส ได้ยิ้มเบิกบานอย่างผู้มีชัย หลุดลมความช้ำหรือไทยมีสาวปลอบใจ ให้สักที
Eat again, eat again.
อี
Eat ต่อ
ต่อ
ไม่ใช่ What good exchange,
อืม
good exchange for Malaysia.
มันจะไม่ใส่เผ็ดมันไม่เผ็ดนะ
เดี๋ยว
ถ้าไม่เผ็ดอันนี้ใส่นี่
เดี๋ยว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 
ให้ไปเขาไปกินเอาเอง
ไม่ใช่
ช้าๆแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกัน
มาจากไหนนะมาเลเซีย
มาเลเซียครับผม
อ๋อมาเลเซีย
อันนี้เยาวชนแลกเปลี่ยนจากมาเลเซีย
อ๋อมาเลเซียมาเลเซีย
นี่นายกทำเองให้กินเลยนะเนี่ย
ใช่
ดูซิ
เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปกัน
นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
A2 นะคะพี่ A2
จ้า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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
A2 ค่ะของหนู
อันนี้นายกลงมือเองเลยนะเนี่ย
ดีค่ะ น่ารักนะ น่ารักถ่ายรูปลงหน่อย
ด้วยความยินดี
ไปโชว์ A2 ค่ะ
ดีตลอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะดีตลอดค่ะ
อ่า
ดีตลอด
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนครชัยศรียินดีต้อนรับนะฮะ คณะนักศึกษาหรือผู้ดูงานแลกเปลี่ยน
เยาวชนแลกเปลี่ยนเยาวชนแลกเปลี่ยน
เยาวชนแลกเปลี่ยนนะอ๋อ
ของเรานะคะ
ครับอ๋อ
มี A2 มี A1 สโมสรไลออนค่ะ
อืม
ค่ะ A1
อ๋อ
สโมสรไลออน
A2 มาร่วมงาน
สโม
สามพันสันติภาพที่เป็นนายก
อ๋อ
สาขาสันติภาพค่ะนครปฐมค่ะ
ครับครับอืมอ่า
ร่วมกับสโมสรสนามจันทร์ให้การเป็นสปอนเซอร์ให้
ครับผม
อืม
เก่งมากครับ
ค่ะเอาให้แจกหมดหรือยังแจกเลยแจกทุกคนเลย
Everybody
Everybody
have to take
อ่า
มะพร้าวด้านนี้นะฮะมะพร้าว
have a sauce
ลูก
Tomato sauce.
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
มามามา
หยิบเลยค่ะ
กินด้วยกัน
หยิบเลยค่ะพอไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมหมดอ่ะหมดนะคะ
เห็นหมดเห็นหมดเห็นหมด One,
One, two,
two, three.
อ่ะ smiling.
โอเค
One more, one more, one more.
อ่า
อ่ะ take photo.
หนึ่งสองสาม
วันนี้ เข้ามาในสำนักงานของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยเลย ประสานงานเรื่องการจัด คอนเสิร์ต ในวันที่ 26 ธันวาคม 2558